สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันอาทิตย์ค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูวันที่ สิบห้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนช่วงนี้นะคะ ทุกคนขานิเคอิ vip จับยากหุ้นจีน วี ไอ พี ก็จับยากเนาะค่ะทุกคน แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ใจก็ต้องทำนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าบ่มีแนวลงพี่น้อง พี่น้องก็ถ้าบ่มักบ่ชอบพี่น้องเลื่อนผ่านได้เลยเด้อค่ะเด้อถ้าช่วงไหนหลุด เอฟ ซี ก็หยุดนะคะ หรือว่าอยากตามเลขเด่นประจำวันก็ตามได้นะคะทุกคน สำหรับวันที่ สิบห้า จะให้เด่น เจ็ด และ หก มา เก้า สอง สอง ห้า สอง นะคะ ทุกคนมาเข้าเลขเบิ้ลประจำวันความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาเลขเบิ้ลประจำวันค่ะทุกคน สอง สอง พี่น้อง แล้วก็ เก้า สอง สอง ห้า สอง มาเข้า ห้า สอง ของรอบบ่ายเนาะพี่น้องเสียดายนะคะ เลขเด่นประจำวันมาสามเด้งเลย รอบเช้ารอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุด รอบบ่ายจะให้หกและห้ามาสาม สาม แปด หนึ่ง แปดหลุดพี่น้องคะเอาไปต่อลุ้นต่อเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบหกถ้าชอบใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิม ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดพี่น้องคะบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะ ทุกคน สำหรับวันที่ สิบหก จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นอยู่ที่ เก้า และ แปด นะคะ ทุกคนคะ เรามาดูความน่าจะเป็น เก้า สอง สอง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า แปด แปด เก้า แปด ค่ะ แปด สอง สอง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หก หก แปด แปด ห้า ห้า แปด แปด สี่ สี่ แปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งค่ะทุกคนสองค่ะสองเก้าเก้าสอง สองแปดแปดสอง สองหกหกสอง สองสามสามสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนชอบไหมคะ ทุกคนค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะเก้าแปดสองหนึ่งนะคะเก้าสองสองเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าแปดแปดเก้า แปดค่ะแปดสองสองแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด สองกับหนึ่งรอบบ่ายสองเก้าเก้าสอง สองแปดแปดสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนค่ะหนึ่งเก้านะคะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งและหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ เอฟ ซี ขา เด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกหกเก้าติดคู่ตัวเด่นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า แปดค่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปดติดคู่ตัวเด่นแปดหนึ่งหนึ่งแปด สองกับหนึ่งรอบบ่ายและหนึ่งกับหกเป็นสองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสอง ติดคู่ตัวเด่นสองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนค่ะ เป็นจังใดพี่น้อง มีครูมักว่าค่ะชอบตามเหมือนเดิมไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะทุกคนสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้ก็เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่าง เด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องมีเขามีหลุดทุกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ถ้าฉันชอบตัวเด่นนะคะทุกคนคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาทิตย์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ